รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เหมือนกับสังคมตอนนั้นที่เรารู้จักคือส่วนมากจะเป็นนักเลงพวกอันธพาลอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นเด็กเรียนเด็กดีดูไม่เท่แต่ผลสุดท้ายเมื่อเราเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆแต่คนที่เสียใจกับผมไปตลอดก็คือคุณพ่อคุณแม่ คนที่ต้องการจะเริ่มต้นในชีวิตผมมองว่าผมก็เริ่มต้นไม่ต่างจากพวกเขาผมยังประสบความสำเร็จได้พวกเขาก็น่าจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา มิตซูบิชิมิราจใหม่ Miracle White by กลีบบัว KPN Motor Car สถาบันความงามเมโกคลินิก สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ได้จุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ และเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ รายการอายุน้อยร้อยล้านขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ที่ส่งเสริมให้ทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิต ที่แม้จะเคยผิดพลาดแค่ไหน แต่หากหัวใจไม่ยอมแพ้ ก็สามารถลุกขึ้นมาสร้างธุรกิจร้อยล้านเป็นของตัวเองได้ กับธุรกิจกฤติ คอร์ปอเรชั่น จากจุดเริ่มต้นของเด็กช่างกล ที่ชอบยกพวกตีกับคู่อริต่างสถาบัน และหลงผิดเข้าไปยุ่งกับยาเสพติดจนถูกจับติดคุกทำให้เขาตัดสินใจกลับตัวกลับใจเป็นคนดี มุ่งมั่นกอบกู้ธุรกิจครอบครัว ด้วยการต่อยอดธุรกิจผลิตและจำหน่ายสินค้าประเภทไม้ ทั้งประตู หน้าต่าง และวัสดุต่างๆ ส่งขายใน 14 จังหวัดทั่วภาคใต้ล้างหนี้สินกว่า 10 ล้าน และสร้างรายได้สู่ธุรกิจร้อยล้านภายใน 4 ปี เขาทำได้อย่างไร ไปพบกับอายุน้อยร้อยล้านศิรภพแจ้งจูช่วย
โหน้องออมครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยกินเยอะขนาดนี้หุ่นยังผอมเพรียวขนาดนี้อร่อยมากไหมครับกือโป๊ะจากภาคใต้เนี่ยครับ
โอ้ ก็มันอร่อยเลยค่ะพี่ก้องนี่มีอีกไหมคะจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหต้องมีสิครับน้องออมครับกือโป๊ะของอายุน้อยร้อยล้านของเราครับที่ถือว่าเป็นเฟรนช์ฟรายจากภาคใต้ของเราเลยนะครับเนี่ย
ค่ะแล้วนอกจากกือโป๊ะที่อร่อยแล้วเนี่ยนะคะออมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจจากอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าเรื่องของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
จากอดีตเด็กอาชีวะช่างกลครับยกพวกตีกันติดเหล้าติดบุหรี่ใช้ยาเสพติดครับกลับตัวกลับใจสร้างธุรกิจล้างหนี้ให้ครอบครัวครับกับธุรกิจขายวงกบประตูหน้าต่างสร้างรายได้100 ล้านบาทภายในเวลาเพียงแค่4 ปีเท่านั้นครับ
โอ้โหฟังแล้วเนี่ยออมรู้สึกภูมิใจแทนครอบครัวเขามากเลยค่ะพี่ก้องถ้างั้นเราไปเจอเขากันเลยดีกว่าไหมคะ
ครับไปเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอายุน้อยร้อยล้านเจ้าของธุรกิจกฤตคอร์ปอเรชั่นนะคะผู้ที่ทั้งผลิตและก็จำหน่ายสินค้าส่งออกที่เป็นประเภทประตูไม้วงกบหน้าต่างทั่วภาคใต้ใน 14 จังหวัดเลยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณเค
ครับสวัสดีครับ
ะ
อย่างคนกรุงเทพอย่างผมนี่อยากจะสั่งนี่ได้ไหมครับ
ปกติเราก็จะมีขนส่งจากภาคใต้วิ่งมากรุงเทพอยู่แล้วครับ
ครับปัจจุบันตอนนี้คุณเคอายุเท่าไหร่ครับ
24ครับ
ค่ะทำธุรกิจมากี่ปีแล้วคะ
4 ปีฮะ4 ปี
ไม่ทราบว่าภายใน4ปีนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้มูลค่าธุรกิจประมาณเท่าไหร่นะครับ
ก็ประมาณ100 ล้านบาทครับ
100 ล้านบาทด้วยวัยเพียง24ปีเท่านั้น
ปีหนึ่งเนี่ยค่ะต้องขายเยอะขนาดไหนคะถึงจะได้มูลค่าประมาณ100 ล้าน
รวมทั้งหมดก็ประมาณ 30,000 ชิ้นฮะ30,000 ชิ้นต่อปี
30,000 ชิ้น
เฉพาะรายการประตูก็หลักหมื่นฮะตัวหลักๆจะเป็นตัวประตูฮะบานประตูก็จะเป็นพวกบานประตูลูกฟักบานประตูทึบร่องวีครับ
ประตูนี่เขาแบ่งกันยังไงครับไอ้ที่ไม้ดีกับดีกว่าเนี่ย
ค่ะ
จะดูที่ประเภทของไม้ครับจากประเทศเราเองก็จะเป็นไม้สักฮะ ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่พูดถึงคุณภาพตัวนี้จะคุณภาพจะเกรดดีกว่าไม้ที่เรานำเข้าจากต่างประเทศบานหนึ่งก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนครับ
โอ้
หลักร้อยจนหลักแสนไอ้หลักแสนนี่ใช้ไม้อะไรครับ
จะเป็นไม้สักแกะสลักแล้วก็จะเป็นพวกบานกระจกที่นำเข้าจากต่างประเทศครับ
โอ้แต่บ้านนึงใช้หลายประตูนะ
หลังหนึ่งก็โดยทั่วไปก็ประมาณเกือบ10 บานนะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในปี 2557 ตลาดที่อยู่อาศัยในเขตกรุงเทพและปริมณฑลมีมูลค่าสูงถึง 323,300 ล้านบาท โดยมีส่วนแบ่งการตลาดดังนี้ คอนโด 161,280 ล้านบาท บ้านเดี่ยว 95,990 ล้านบาท และทาวน์เฮาส์ 59,811 ล้านบาท โอ้โห นี่แค่ที่อยู่อาศัยในกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศ หากเรามองหาช่องทางในการทำธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ ก็มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้แน่นอนค่ะ โอ้ว้าว
ไอ้ขายได้เดือนหนึ่งเป็นหมื่นๆชิ้นเนี่ยเหตุผลอะไรเขาถึงมาซื้อของของเราปีปีหนึ่งเป็นหมื่นๆชิ้นนะครับ
อย่างแรกจะเป็นเรื่องคุณภาพฮะคุณภาพเพราะว่าไม้ของเราจะต้องผ่านกระบวนการอาบน้ำยาผ่านกระบวนการอบทุกขั้นตอนฮะเราจะมีใบอนุญาตก็คือกรมป่าไม้จะต้องเซ็นอนุญาตให้ก่อนที่จะมาทำผ่านขั้นตอนกระบวนการผลิตอย่างที่2ก็จะเป็นงานแกะสลักเพราะว่าเราจะมีช่างที่ฝีมือดีก็คืออายุการทำงานก็หลัก10
ครับ
ปีขึ้นอย่างบ้านที่ต้องการลายที่สวยๆก็สามารถสั่งทำได้หมด
ไม้ของคุณเคนะครับกับประตูที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยราคาแตกต่างกันเยอะไหมครับ
ราคาแตกต่างกันครึ่งต่อครึ่งฮะ
โอ้
โอ
ประมาณ 50% ครับใช่ครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลยฮะ
้
อายุน้อยร้อยล้านทั้งทีครับน้องออมครับเท่านี้ไม่หยุดยั้งเขาได้เขาต้องมีธุรกิจอื่นอีกด้วย
เขาคิดต่อยอดอีกใช่ไหมคะ
เป็นธุรกิจที่น้องออมชิมแล้วด้วย
<laughs> นี่แหละค่ะคือโป๊ะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
เป็นภาษา
ภาษาอิสลาม
อิสลาม
อิสลาม
ก็คือคนใต้เนี่ยนิยมทานอยู่แล้ว
นิยมทานใช่ครับผลิตจากเนื้อปลาทูฮะสินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้าเกรด A ที่ส่งออกไปหลายประเทศนี้ก็จะมีผ่านกระบวนการของGMP ฮาลาลฮาซับเรียบร้อยก็คืออิสลามสามารถทานได้
แล้วอย่างเงี้ยชื่อแบรนด์ว่าอะไรคะ
แบรนด์โนราตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด10กว่ารสชาติแล้วฮะอาหารตัวนี้น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ฮะผมก็เลยต้องการที่จะ
ฮะ
นำสินค้าตัวนี้มาให้คนทั่วประเทศได้รู้จักก็ตัวนี้แฟรนไชส์ก็เริ่มต้นที่ 5,900 บาท ก็จะมีบูธมีสินค้าแล้วก็มีอุปกรณ์ทั้งหมดครับอย่างลงทุน 5,900 ก็ไม่กี่วันอาทิตย์นึงก็คืนทุนแล้วที่เราแนะนำไปก็พอเห็นผลตอบรับเขามาดีเราก็ภูมิใจด้วยครับภูมิใจที่เขามีอาชีพที่ดีมีรายได้ที่มั่นคงครับ
มีแต่คนที่เอาแต่นอนเท่านั้น ที่ไม่เคยทำสิ่งผิดพลาด อิงวาคำพลา
ก็ดูดบุหรี่โดดเรียนกินเหล้าโดดเรียนแทงสนุกยกพวกตีกับคู่อริโดนคัตเตอร์ฟันนะฮะก็ประมาณ100กว่าเข็มใช้ยาเสพติดทุกอย่างเคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำถึง2ครั้ง
สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage ใหม่ Miracle White by กลีบบัว ซีวิลล่าพูวิลล่าหัวหิน
ตอนนั้นเราก็แค่ต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆแต่ผลสุดท้ายเมื่อเราเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆแต่คนที่เสียใจกับผมไปตลอดก็คือคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดผมอยากจะมีชีวิตที่ดีผมก็ต้องกลับตัวก็ต้องเป็นคนดีครับ
จากจุดเริ่มต้นของเด็กช่างกลที่เคยยกพวกตีกัน สู่การเป็นนักธุรกิจสินค้าไม้แปรรูป จนสร้างยอดขาย100 ล้านได้ภายใน 4 ปี เรื่องราวชีวิตจริงของนักธุรกิจผู้เริ่มต้นจากติดลบท่านนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันครับ
แหมพี่ก้องอร่อยเลยสิครับกินใหญ่เลยนะครับเนี่ย
โหอร่อยสิครับกือโป๊ะของคุณเคนนี่อร่อยจนหยุดไม่ลงเลยครับ
โอ้ยพี่ก้องแต่ว่าผมไม่อยากขาดความสุขหรอกครับแต่ว่าตอนนี้เรามีคิวถ่ายต่อแล้วครับเดี๋ยวเราจะถ่ายช่วงออนไลน์เงินล้านต่อด้วยครับตอนนี้น้องๆเขามารอแล้วด้วยครับพี่
ครับ อุ้ยมาแล้วครับเนี่ยโอ้โหมาก็ไม่บอกงั้นผมต้องไปรีบไปคุยกับสาวๆสักหน่อยแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวครับพี่ก้องพี่ก้องลืมอะไรบ้างครับ
โอ้โหลืมอะไรน้องมิก
นี่เรื่องสำคัญนะครับจะคุยกับสาวๆทั้งทีต้องมีตัวช่วยเพิ่มความมั่นใจนะครับ
โอ้โห มิกได้รู้ใจผมจริงๆเลยนะครับงั้นต้องขอตัวไปเพิ่มความมั่นใจให้ลมหายใจหอมสดชื่นแบบสบายปากไม่แสบปากก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับตลอด 3 ปีที่ผ่านมามีแขกรับเชิญอายุน้อยร้อยล้านมานั่งกับเราอยู่ตรงนี้และสร้างแรงบันดาลใจคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่า100 คนนะครับที่ผ่านมาครับและผมมั่นใจว่าคุณเคคนนี้ครับจากอดีตช่างกลอันธพาลที่ยกพวกตีกันมาถึงทุกวันนี้ได้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้อย่างมากๆเลยทีเดียวครับคุณเคครับช่วยเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่วัยรุ่นตอนเป็นเด็กๆเลยให้ฟังเลยได้ไหมครับ
ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ที่คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันนะฮะทีนี้ผมก็อยู่กับคุณแม่ที่สมุทรปราการที่อำเภอพระประแดงฮะคุณแม่ออกจากงานแล้วทีนี้มาเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง น้าชายแกติดการพนันนะแกติดการพนันทีนี้ก็เลยเอาเงินของคุณแม่เอาไปเล่นการพนันจนเงินที่คุณแม่มีหมดนะต้องปิดร้านลงนะหลังจากนั้นก็ชีวิตเริ่มลำบากมากขึ้นก็ตอนเด็กๆถ้าเป็นเด็กคนอื่นอาจจะได้ทานอาหารดีๆผมได้กินพวกต้นไม้ใบมะยมที่ปลูกในบ้านคุณแม่เอามาเอาผักเอาแกงมาเอามาทำแกงให้กินใช่ครับใช่ครับ
จนเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เกเรด้วยใช่ไหมคะ
เกเรครับตอนนั้นเรียนโรงเรียนช่างกลแห่งหนึ่งอะถ้าเกิดเราจะไปอยู่ในนั้นเราต้องการที่จะเป็นจุดเด่นได้เราต้องเกเรนะเราต้องเป็นอันธพาลนะอะไรเงี้ยครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ยกพวกตีกับคู่อริอะไรเงี้ยไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยไปฮะโดดเรียนไปกินเหล้าโดดเรียนแทงสนุกยกพวกตีกับคู่อริในกระเป๋าก็จะมีสมุดอยู่เล่มนึงนอกนั้นก็เป็นพวกอาวุธมีดปืนมีระเบิดถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเก๋าหรือใครที่แบบเป็นนักเลงอะไรก็คือจะแบบจะมีคนเกรงใจจะมีคนยกมือไหว้อะไรเงี้ยก็ตอนขึ้นปี3มาผมก็ได้เป็นประธานสายฮะพารุ่นน้องพาเพื่อนไปโรงเรียนกลับบ้านหรือว่าเวลามีเรื่องคือจะต้องนำทีมจะต้องพารุ่นน้องไปยกพวกตีกับคู่อริอะไรเงี้ยก็เคย โดนคัตเตอร์ฟันนะฮะก็ประมาณ100กว่าเข็มครับ
โอ้โห
โอ้นี่
ครับมีอะไรอีกกว่านี้อีกไหมครับเนี่ย
ก็จะเป็นยาเสพติดฮะก็ได้ใช้ยาเสพติดได้ลองใช้ยาเสพติดทุกอย่างครับเคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำถึง2ครั้งนะฮะ
เรือนจำ
ครับเหมือนกับห้องเช่าห้องนึงขนาดฮะเขานอนกันที 50-60 คนก็คือจะนอนเบียดกันนะฮะเหมือนกับอย่างผมหันหน้าวันนี้ก็เท้าคือเขาจะนอนสลับฟันปลาฮะเพื่อให้มันนอนได้ลงล็อกพอดีฮะคือเห็นแต่ละคนบางคนติดคุกคือตลอดชีวิตบางคนติด 10-20 ปีบางทีออกมาแล้วพ่อแม่เสียชีวิตก็ยังไม่รู้ฮะทีนี้ผมก็มองว่าคนเหล่านี้มีชีวิตที่แบบ แย่ฮะเหมือนกับตอนนั้นเราก็แค่ต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆของรุ่นพี่แต่ผลสุดท้ายเมื่อเราเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆไม่มีใครมาเยี่ยมผมนอกจากคุณพ่อคุณแม่หรือถ้าเกิดหนักกว่านั้นเกิดผมเสียชีวิตขึ้นมาเกิดผมตายขึ้นมาคนที่เสียใจมากที่สุดไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่คนเหล่านั้นเขาอาจจะมางานศพผมไม่กี่วันวันสองวันแล้วเขาก็ลืมผมไปแต่คนที่เสียใจกับผมไปตลอดก็คือคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดผมอยากจะมีชีวิตที่ดีอยากทำให้คนที่เขารักผมภูมิใจแล้วก็ มีความสุขผมก็ต้องกลับตัวก็ต้องเป็นคนดี ก็ให้สัญญากับคุณพ่อคุณแม่ฮะบอกว่าคือขอให้ผมได้เรียนจบปวส.ก่อนทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะลงไปช่วยคุณพ่อดูแลธุรกิจที่พัทลุงครับ
เป็นไงครับเรียนจบแล้วกลับไปเริ่มต้นธุรกิจดังฝันใฝ่ดังเป้าหมายไหมครับ
ไม่ครับตอนนั้น ผลสอบปวส.มาก็ตกเกือบทุกวิชาฮะเกรดเฉลี่ยประมาณ 0.6 ฮะก็ผมตัดสินใจแล้วถ้าเกิดเรียนต่อไปยังไงก็ไม่จบแน่นอนนะผมก็เลย ลงไปช่วยคุณพ่อดูแลธุรกิจที่พัทลุงครับ
จากคนที่เราเคยสัมภาษณ์นะส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยแต่ก็ยังมีวิชามีความรู้ติดตัวไปด้วยอันนี้เรามีอะไรติดตัวไปด้วยบ้างครับ
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับเพราะว่าที่ผมเรียนก็ผมเรียนช่างยนต์ฮะไม่เกี่ยวกับธุรกิจที่เราลงมาดูแลตอนนั้นผมอ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็ลงสัมมนาเกี่ยวกับธุรกิจทุกที่เหมือนอย่างวันที่คนอื่นเขาได้หยุดพักผ่อนกันผมก็จะลงมาสัมมนาธุรกิจที่กรุงเทพบ้างตามที่ผมสะดวกไปสามารถทำได้ตอนนั้นผมอายุ 19เลยนี่ผมเห็นนักเรียนนักศึกษาที่เขาเดินพากันไปเที่ยวเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขผมมองว่าไม่เป็นไรผมเหนื่อยเฉพาะช่วงสั้นๆตอนนี้เหนื่อยให้เต็มที่แต่ช่วงระยะยาวผมได้ ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนอย่างตอนนี้ตอนนั้นที่ลงไปครอบครัวมีหนี้ประมาณ10 กว่าล้านนะขาดทุนเดือนหนึ่งประมาณ 4-5 แสนบาทนะทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ก่อนว่าบางทีคนทั่วไปจะชอบมองว่าฉันมีปัญหาตรงนู้นตรงนี้บางทีก็พอเราโฟกัสที่ปัญหาเราจะเครียดใช่ไหมทีนี้เรามองว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงแล้วก็เรียงลำดับปัญหาว่าปัญหาทั้งหมดที่เรามีอะไรบ้างแล้วก็เรียงลำดับข้อที่สำคัญที่สุดก่อน ตอนนั้นเราวิเคราะห์คือเรื่องการเงินเลยนะคือตอนนั้นผมเปิดบัญชีรายจ่ายนะเปิดบัญชีรายจ่ายแต่ละเดือนเหมือนต้นเดือนมาผมเปิดมาค่าใช้จ่ายแต่เดือนไม่ต่ำกว่า3 ล้านบาทแต่เงินในบัญชีที่มีคือเงินในบัญชีมีอยู่0 บาทก็คือไม่มีเงินติดบัญชีแล้วผมขับรถกระบะรถกระบะติดโทรโข่งโฆษณาฮะเหมือนอย่างที่เขาขายผลไม้อะไรเงี้ยผมก็ไปเสนอขายตามบ้านที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ฮะจะขายตามบ้านก็เป็นตามโครงการจากตามโครงการก็เป็นตามร้านค้าวัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ย
ครับ
ฮะบางทีกว่าจะขายได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆผมเจอทั้งโดนไล่ก็มีฮะบางทีเขามีเจ้าที่เขาสั่งอยู่แล้วเขาไม่ซื้อเราบางทีให้เรารอเป็นครึ่งค่อนวันอย่างเงี้ย
ในวัยที่เราไม่เคยทำงานมาก่อนเนี่ยอายุก็เพิ่ง19 ปีแค่นั้นเองครับเราเอาความกล้ามาจากไหน
ผมมองที่แรงบันดาลใจนะผมอยากให้ทุกคนได้ภูมิใจในตัวผมบ้างทุกคนเคยเสียใจเคยร้องไห้กับผมมามากครับผมก็เลยอยากเห็นน้ำตาของความสุขจากเขาบ้างผมก็เลยคิดว่าไม่รู้แหละยังไงผมจะสู้เพื่อทุกคนนะผมก็เลยต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับ
จากจุดที่ทำให้ติดลบจากเดือนละเป็นแสนๆเนี่ยครับจนสามารถเป็นตัวบวกและสามารถใช้หนี้ได้หมดเนี่ยครับอะไรที่ทำให้เรามาถึงจุดนั้นนะครับ
ความที่เรามีเป้าหมายของเราชัดเจนฮะเรารู้ว่าเราต้องการจะไปไหนเรามีความอยากที่จะประสบความสำเร็จทั้งตัวเราเองทั้งคนในครอบครัวแบบมีความสุขและสุขสบายอะไรเงี้ยครับธุรกิจของผมเริ่มต้นจริงๆเลยเริ่มต้นจากห้องแถว3ห้องฮะขยายมาเป็น13ห้องขยายเป็น13ห้องก็มีโรงงานผลิตเองจากมีโรงงานผลิตเองก็ขยายเป็น3ไร่จาก3ไร่ก็ขยายไปทำศูนย์ขายส่งอยู่ที่จังหวัดสงขลาปัจจุบันก็มี
ครับ
dealer มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทุกจังหวัดในภาคใต้ฮะ
คนเราต้องไปให้สุด ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สมชาย เข็มกลัด
เป็นคนไม่ดีของสังคมผมมองว่าผมต้องก้าวข้ามผ่านคำสบประมาทเหล่านี้เพื่อผมจะได้เป็นตัวอย่างคนที่ต้องการที่จะเดินตามผมฮะ
ช่วงออนไลน์เงินล้าน
ช่วงออนไลน์เงินล้านวันนี้นะคะบัวจะพาไปพบกับธุรกิจออนไลน์เงินล้านกับสาวอาร์ตที่มากความสามารถด้านศิลปะค่ะ สวัสดีค่ะทงทง
สวัสดีค่ะหนูโบ
สวยแบบนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
อายุ 19 ปีค่ะ
ตอนนี้มีคน follow ใน IG กี่คนคะ
ตอนนี้ประมาณ 41,000 กว่าคนค่ะ
ทำไม ถงถงถึงเลือกที่จะทำธุรกิจวาดภาพมาเป็นธุรกิจของตัวเองคะ
เหมือนใจรักอะค่ะ เพราะเราเป็นคนชอบวาดรูปชอบศิลปะอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็เลยวาดแล้วก็อัพลงไปใน Instagram แล้วคนก็สนใจเป็นจำนวนมากเลย ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนที่เหมือนเพิ่งเปิดธุรกิจก็จะมาจ้างให้เราทำโลโก้แบรนด์ให้ คือรับออกแบบทุกอย่างเลยที่แบบชอบลายเส้นเราอะไรเงี้ย
โบได้ยินมาว่าถงถงได้ทำแบบว่าดีไซน์การ์ดแต่งงานให้กับคนดังมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นงานแต่งงานของพี่แบงค์วง Black Vanilla กับพี่ไอซ์ทำให้มีคนเนี่ยรู้จักเราแบบเยอะมากขึ้นเยอะเลยจาก Instagram เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เรามาถูกทางแล้ว ได้ทำสิ่งที่เรารักด้วย แล้วก็ได้ทำแบบธุรกิจด้วยมันสร้างรายได้ให้เราได้ค่ะ
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา KPN Motor Car
ความที่เรามีเป้าหมายของเราชัดเจนเรามีความอยากที่จะประสบความสำเร็จคนที่ต้องการจะเริ่มต้นในชีวิตผมมองว่าผมก็เริ่มต้นไม่ต่างจากพวกเขาผมยังประสบความสำเร็จได้พวกเขาก็น่าจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
แม้ชีวิตที่ผ่านมาจะเคยถูกตราหน้าว่าเป็นส่วนเกินของสังคม แต่เขาเชื่อว่าถ้าคนเรามุ่งมั่นที่จะกลับตัว โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกล เขาทำได้อย่างไร เราไปติดตามพร้อมๆกันครับ
คุณเคครับ อันนี้ต้องเรียนตามตรงเลยนะครับ สัมภาษณ์คนอื่นมาเนี่ยหลายคนเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์นะครับ เริ่มต้นธุรกิจของคุณเคเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ติดลบเลยก็ว่าได้นะครับ อะไรที่ทำให้คุณเคมาถึงทุกวันนี้ได้ครับ
ผมคิดว่าผมมีเป้าหมายชัดเจนนะฮะเมื่อผมลงมาอยู่กับคุณพ่อผมรู้แล้วว่าผมต้องการจะทำอะไรผมต้องการจะเป็นอะไรคนที่เคยเกเรหนักๆเคยผิดพลาดในชีวิตเคยเสพยาเสพติดติดคุกติดตารางมาก่อนนะคนพวกนี้ส่วนมากจะถูกปลูกฝังมาตลอดว่าเป็นคนไม่ดีของสังคม ทำมาหากินไม่ขึ้นเป็นคนไม่เอาไหนฮะส่วนมากก็จะเป็นได้แค่พนักงานรับจ้างเป็นกรรมกรหรือไม่ก็เป็นพวกจับกังข้างถนนนะไม่มีทางที่คนเหล่านี้จะตั้งเป้าว่าต้องการที่จะเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านคือไม่มีทางที่เขาจะกล้าฝันนะผมมองว่าผมต้องก้าวข้ามผ่านไอ้คำสบประมาทเหล่านี้ผมต้องการที่จะประสบความสำเร็จเพื่อผมจะได้เป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแบบอย่างให้กับคนที่ต้องการที่จะเดินตามผมฮะคนที่ต้องการจะเริ่มต้นในชีวิตและ มองว่าผมก็เริ่มต้นไม่ต่างจากพวกเขาผมยังประสบความสำเร็จได้พวกเขาก็น่าจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
พี่เอคะอาจจะมีหลายๆคนที่เขากำลังหมดหวังกับชีวิตอาจจะกำลังแบบ เจอเรื่องไม่ดีหรือว่าอาจจะไม่กล้าที่จะฝันอะไรที่มันใหญ่เกินตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่เคช่วยให้กำลังใจกับคนที่เขากำลังฟังอยู่หน่อยได้ไหมคะ
ครับผมอยากจะบอกว่าผมเริ่มต้นชีวิตจากติดลบนะฮะเริ่มต้นจากเป็นเด็กที่ถือว่าเป็นขยะของสังคมคือเกเรทุกอย่างอะไรที่เด็กวัยรุ่นเกเรเขาทำกันคือผมผ่านมาหมดแล้วฮะแต่ปัจจุบันเมื่อผมมีเป้าหมายชัดเจนผมมีความอยากและความกระหายมากพอผมมีแรงบันดาลใจผมเชื่อมั่นว่าผมทำได้ฮะหลายๆคนคือเริ่มต้นชีวิตผมว่าน่าจะดีกว่าผมเยอะในเมื่อผมติดลบขนาดนี้ผมสามารถประสบความสำเร็จได้ผมว่าท่านผู้ชมก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันไม่ว่าใครก็เกิดมาเป็นสุดยอดได้ถ้าเป้าหมายของเรายิ่งใหญ่และหัวใจของเราไม่ยอมแพ้ครับ
หลายคนเคยล้ม หลายคนเคยพลาด ก้าวเดินไปในทางที่ผิด แต่ทุกชีวิตก็ไม่เคยมีคำว่าสายเกินไป ถ้าตั้งใจจะกลับตัวเป็นคนดี เช่นเดียวกับเขาคนนี้ เด็กหนุ่มผู้หลงผิดจนถูกตราหน้าว่าเป็นส่วนเกินของสังคม ยังสามารถแก้ไขความผิดพลาดและกลับมาเป็นคนดี สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ครอบครัวได้สำเร็จ และเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีความฝันได้นำแรงบันดาลใจดีๆ เริ่มต้นฟ้าใหม่ปีหน้าไปพร้อมๆกัน เช่นเดียวกับอายุน้อยร้อยล้านในวันนี้ ศิรภพแจ้งชูช่วย
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่า
เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่ารายการของเราคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะครับ ติดตามให้กำลังใจรายการของพวกเราด้วยนะครับ Subscribe เลยครับที่ Mushroom TV on YouTube ครับ เท่านี้ก็ติดต่อพวกเราได้ง่ายดายครับ